ครับเวลาเวลาขอแบบเป็นประโยคบอกเล่าเนาะฉันขออันนี้ฉันจะทำอย่างนี้ฉันอยากจะทำแบบนี้คำว่าอยากสอนไปแล้วมีสองแบบนะครับใช้คำว่า want ใช่ไหมอ่า want เป็นการอยากแบบ informal เนาะไม่เป็นทางการนะครับกับอะไรกับ would like เนาะเป็นการอยากอยากทำอะไรสักอย่างหรืออยากนู่นอยากนี่อยากนั่นเนาะอยากสเต็กอย่างเงี้ยอยากสั่งสเต็กอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นอ่า would like ก็ได้อันนี้จะเป็น formal หรือเป็นทางการเนาะทีนี้เรามาดูความสุกของเนื้อกันดีไหมครับว่าเนื้อในภาษาอังกฤษนะครับระดับความสุกมันมีแบบไหนบ้างนะครับอ่าเรามาพูดดีกว่าเรามาพูดดีกว่าเนื้อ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 ติดตามช่องแดงครูแล้วครับตอนนี้อยากรื้อภาษาอังกฤษใหม่ไว้ไปสมัครงานเรือครับอ๋อจริงเหรอครับคุณเจมินายจริงๆแล้วพี่ครูสองคนทำงานอยู่เรือ cruise ship นะครับเออเอ่อทั้งสองคนเลยมีมีครูมีครูที่แบบเป็นครูภาษาอังกฤษเนาะจริงๆทางครอบครัวก็อยากให้ครูไปเป็นแบบอยากไปอยากให้ครูไปไปทำงานอยู่เรืออยู่เหมือนกันไอ้พวกเรือ cruise ship ใช่ไหมที่คุณเจมินายจะไปเออพี่ครูเป็น manager อะไรสักอย่างกับอีกคนนึงเพิ่งไปเป็นบาร์เทนเดอร์ผู้ช่วยบาร์เทนเดอร์เออแต่ว่าครูก็ยังคิดอยู่ครับก็ดีเหมือนไปเที่ยวด้วยอายุยังน้อยก็อย่างน้อยก็ได้ทำงานเต็มที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ใช้เงินมีโอกาสได้ใช้เงินน้อยลงใช่ไหมก็เอาเงินไปต่อยอดลงทุนอะไรตั้งแต่สักทำงานสักห้าถึงเจ็ดปีแล้วทำธุรกิจอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็เป็นแบบจังหวะชีวิตที่ดีแต่ว่าก็ดีนะก็แล้วแต่คนนะครอบครัวครูก็ไปเยอะครับไปกันหมดยกเว้นครูอ่ะเรามาดูระดับความสุกของเนื้อกันหน่อยแล้วกันครับระดับความสุกอ่าระดับความสุกของเนื้อครับครูจะไล่ให้ฟังยังไงดีถ้าถ้านี้มันคือสุกถ้าอันนี้มันคือดิบเนาะดิบ <laughs> อ่าระดับความสุกของเนื้อเราจะใช้คำว่า blue blue rare ก่อนแล้วกันเนาะอ่า blue rare ก็คือแบบคือมันสุกแบบอะไรวะ blue rare มันสุกแบบมันมันดิบแบบเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะ <laughs> เออแล้วถ้าดิบสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมามันอาจจะประมาณแบบคำว่า rare เฉยๆป่ะเออแล้วค่อยมาแบบ medium rare ป่ะแล้วค่อยมา medium เฉยๆอย่างงี้ป่ะแล้วค่อยมา well done อย่างงี้ป่ะเออประมาณเนี้ยเออเดี๋ยวเอาเอารูปภาพให้ดูดีกว่าเออเอาหนึ่งอ่ะอืมเปิดอยู่ในเดี๋ยวเอาหนึ่งเอาหนึ่งผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าเอาหนึ่งผมเปิดให้ดูเลย อันนี้ เห็นปะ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 นี่ความสุกของเนื้อเนี่ยนะครับ มันจะมี blue rare rare medium rare medium done แล้วก็ well done นะครับครูผมผมแบบว่าส่วนตัวครูครูไม่เคยสั่ง done กับ well done ก็เลยจำไม่ได้ไม่เคย แล้วไม่เคยสั่ง rare อะไรมากเนี่ยปกติจะสั่งแต่ medium medium เนี่ยแหละประมาณเนี้ยเวลาครูกินครูเป็นสายเนื้อนะครับครูชอบมากเลยสเต็กอ่าเนี่ยนะเอาดูนะอันดับแรกนะ ความสุกของเนื้อแบบแรกนะครับ นักเรียนเอามาแนวเบิ่งช่วยกันนะครับอ้าวใส่ละฮะนะครับอ่ามาแนวเบิ่งนะครับ ความสุกแค่ผิวด้านนอกแต่ด้านในยังดิบ เราจะเรียกว่า blue rare นะครับ ความเนื้อด้านนอกสุกแต่ด้านในเป็นเนื้อแดงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาจะเรียก rare เห็นไหมกึ่งสุกกึ่งดิบ แต่ด้านในยังเป็นเนื้อแดงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาใช้ medium rare จริงๆแล้ว medium medium rare เนี่ยมันจะเป็นแบบเอ่อความความสุกแบบหลายคนชอบกินเนาะเออแล้วก็ medium เป็นย่างให้สุกขึ้นมาอีกนิดนึง เนื้อด้านในอมชมพู ส่วนตัวครูชอบ medium ครับ แล้วถ้า done ก็คือสุกแบบทั่วถึงแต่ยังคงหลงเหลือเนื้อสีชมพูเล็กน้อย แล้วก็ well done คือสุกทุกส่วนเลยครับเอออ่าตอนแรกครูเป็นคนชอบกิน medium rare เนาะแต่ว่าครูเป็นคนกลัวเลือด พอครูกัดปุ๊บเลือดมันยังออกอยู่ มันจะมีเลือดแทรกตามตามตามเนื้อน่ะตาม meat อะแล้วแบบทำใจไม่ได้ก็เลยแบบอ่ะ medium แล้วกัน <laughs> นะครับอ่านี่คือความสุกของเนื้อนะครับ หวังว่าจะเป็นความรู้นักเรียนมากขึ้นนะครับ blue rare rare medium rare medium done well done นะครับประมาณนี้ครับอ่ะทีนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ I would like to order นะครับ order เป็นคำกริยานะครับ แปลว่าสั่งนะครับนักเรียนคำสั่งหรือสั่งนะครับ would like แปลว่าต้องการนะครับ เห็นไหมมันจะมี to เชื่อมก่อน to เชื่อมกริยาเสมอนะครับ กริยาเชื่อมด้วยกริยา I would like to order a medium beef beef steak beef แล้วค่อย steak เห็นไหมนะครับไม่มีไม่ใช่ cook นะครับ cook เป็นคำกริยา แล้วก็ want เป็นคำกริยา กริยามันอยู่ห่างกันแบบนี้มันไม่เหมาะสมและไม่ถูกต้องโครงสร้างของประโยคนะครับ ส่วนข้อ A มันผิด มันเรียบเรียงประโยคผิดมันกลับกันคำขยายต้องขึ้นต้นก่อน steak ต้องมาสุดท้าย แล้วค่อยมา beef แล้วค่อยมา medium medium beef steak beef steak นะครับเออ I would like to order a medium beef steak a medium beef steak please a blue rare beef steak เอ่อ beef steak blue rare หรือว่า medium or well done or done beef steak นะครับ